สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมนะครับ คลิปนี้ก็เข้าบ้านแล้วครับ คิวแรกครับผม คิวแรกอีกแล้วครับ ขาประจำครับ <laughs> เขาก้อนหมูตุปี ก็หยุดสงกรานต์นะครับ ก็จะทำการล้างนะครับ ต่อไป ตอนนี้ก็เมียกับเมียหนารถอยู่ครับ เพิ่งจะเอาลูกชายนอนนะครับ หยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็วันที่หก ก็คันอื่นก็ยังวิ่งอยู่ก็มีครับ แต่ว่าของผม งานมันบ่ลงหลอกนะครับ ก็เลยได้เข้าก่อนใครนะครับ ตอนนี้ การกำลังเมียนหนารถครับ ผมก็จะล้างภายนอกนะครับ แล้วก็จะกลับบ้าน น่าจะคันแรกนะครับ ของผม ล้างก็จะได้ล้าง โอ้ ล้างชุดใหญ่อะพี่น้องฮ้อนบ่เลย
ว่าว่า
สู้ๆสู้ๆเดี๋ยวแรงจัดให้เดี๋ยวแรงไอ้ที่นวดไอ้ที่นาบให้ดอกนี่ครับเมียนหนารถหนาล้างครับ
อันร่างแดงเอาเมียบ่
อันไหน
ร่าง
ล้างเอียง
ร่างแดงไหม
มันบอกกันมีแนวใส่อยู่บ่เมียดอกมันเอาใส่ได้หันยาก
แม่นยกขอยเอาขึ้นดีว่า
การเอาขึ้นเดี๋ย
เออ
เอาขึ้นได้วะ
บ่เขาเรียกเอาลงไว้ก่อน
มันเอาขึ้นยาก
เขาเรียกเอาใส่ถุงผ้า
นะครับโอ้ยบีบลูกกูจิตื่นเจ้ามาส่งของครับ ก็จะล้างหัวก่อนนะครับ สายยางก็ยาวอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวผมลากสายยางออกไว้เบิ้งครับ นี่แหละครับ ที่เสียนุล้างรถดีๆกันสายยางมันถึงนะครับอู้ยาวหอดปุ่นนะครับพี่น้องนี่ครับ สายยางยาวครับก็เลยมันก็เลยล้างแบบล้างสะดวกกับพี่น้องแบบบ่ได้ว่า อ่า ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาไล่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าของน้ำเขาจะ อ่า ว่าบ่ให้ใส่เด้ออย่างเนี้ยบ่ได้บ่ต้องบ่ต้องบ่ได้ย่านนะเบิ่งดูพุ่นน่ะสายยางเงาสุดเจ้าหัวหอดหางของหยังอีกเนาะ ยังไม่สุด ยังไม่สุดน่าจะมีที่มันคล่อง ล้างหัวคัดซี่นะครับว่าสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือฮ้อนเนี่ย แต่ว่าคัน คันรถเขาเจ้ามาหับเพิ่นบ่ทันได้อั่น มากอ่ะเดี๋ยวผมก็สิเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เปลี่ยนเองเลย บ่ให้เถ้าแก่ยากนำดอก นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องก็ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับอยู่ข้างข้างหลัง ล่างก็สิยากเนี่ยตั้งแต่หัวแหละครับ ก็จะยากตั้งแต่หัว นะครับก็ล้างรถหยุดสงกรานต์แล้วครับผม นี่ครับ ไปได้ทั้งสองฝั่ง นะครับ ล้างหัวแล้วก็ซ้ำแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ เอาเดี๋ยวก่อนว่า หรือว่าเราจะล้างหางก่อนซ้ำ ไอ้ เขาล้างเขาเสียดหัวแล้วเสียดภายในแล้ว โอ้ เฮ็ดหยังอ่ะ
เงิน
เหรียญก็เอาเตี่ย
เรียนหนัง
เอ้ยแต่เหรียญบาทแต่เหรียญสิบเจ้าของเก็บเอาเบิดแล้วอ่ะ
คือเอาแต่ถึงที่เก็บไว้ไม่ได้จ่ายค่าลงอ่ะ
แน่นอน เบิดนอนเงินเหรียญครับเมียมานำอ่ะ <laughs> ฮ้อนขนาดครับพี่น้อง คิวแรกครับเป็นประจำทุกปี <laughs> หยุดก่อนหมู่ตลอด ก็จะเปิดงานอีกทีก็น่าจะเป็น สงกรานต์เสร็จพอดีนะครับเดี๋ยวผมต้องมาเอารถก่อน ท้ายบ้านเขาแหละ เพราะว่าหยุดก่อนหมู่ นะครับ แต่เอาไม้ทำไหนว่าท่านก็จะโอเคดอก เพิ่นพักก่อนที่เขา นี่ครับผ้าใบ ก็ที่จะได้เปลี่ยนสงกรานต์ก็มีผ้าปูพื้น นะครับผ้าปูพื้นมันไม่ไหวแล้วครับพื้นนั้นมัน มันเปี้ยแล้วครับแล้วก็ ตัวแยกสเตน้ำจากสองสามตัว นะครับเดี๋ยวเอา ของที่มีอยู่เอามาซ่อมเอา นะครับมีอยู่ ห้อนบ่ครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็เอาลูกนอนอยู่ข้างใน นะครับเฒ่าแก่ก็ออกไปข้างนอกนะครับอยู่อยู่แต่ เฒ่าแก่น้อยนะครับ เฒ่าแก่เกียใหญ่เพิ่นไป ข้างนอก เมื่อกี้นะครับ ฝนมาตกห้ำช่วงท้ายแล้วเนี่ยพี่น้อง ก็เลยสิได้ล้างคักล้างแหน่ได้บาดเนี่ย ถ้าแม่นฝนมาห้ำช่วงท้ายบ่คักปานนี้นะรถผม เบิ่งเอารถของไอ้ตู่ยังเบิ่งบ่ได้เบอร์สิบเอ็ดอ่ะ เขาเจ้าเรียนนั่น ทางเขาเจ้ากำลังไอ้ ก่อสร้างใหม่ๆอ่ะขี้ตมเหนียวๆนะครับ บ่ได้ถืกน้ำบัดน่ะขี้ฝุ่นนั่นดำๆนะครับ ถืกฝนลิ้นใส่แล้วกับรถมื้อนี้ถือกันบักคัก ขนาดของผมก็ซ้ำนี่แล้ว อืม ขนาดวิ่งแต่กับถนนดำนะครับเนี่ย นี่ครับไอ ไอฝุ่นไอละอองน้ำเนี่ยขึ้นจับจับไว้ไว้นะครับถือกันบักคัก <laughs> ก็กี่วางเลย พวกนี้ก็จะเป็นจระบีที่เปลี่ยนออก สาวนั่นนะครับ ที่แรกตอนนั้น ที่ผมมาเปลี่ยน เอาผ้าม่านผ้าม่านซักบ่ ผ้าม่านเปลี่ยนครับบ่ อัน
อ้อข้อยฮอกก็ซักว่างเที่ยวนั้นนะ เปลี่ยนจริง
อันบ่เปลี่ยนก็เอาไว้หั่นล่ะ เอาสั้นๆอย่างน้อยแล้วมันจะได้ขึงข้างบนนะ มันได้ขึงข้างหน้า บ่บ่ต้องเอาลงมาหรอกกันผ้าม่านน่ะ เอาให้เอาสั้นๆออกก็พอแล้ว เออมันขี้ฝุ่นเนี่ย แม่มันน่ะ ก็อืม ปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่ล้างสองเที่ยกับเขาบริษัทก็คือปีใหม่นะครับปีใหม่กับสงกรานต์ นะครับ ที่ได้จอด ที่ได้มารวมกันนะครับ นอกนั้นก็จอดอ่าประจำที่ใครที่มัน หมายถึงอ่า หน้างานใครหน้างานหน้างานมันนะครับส่วนของผมก็ ไม่บ้านก็น่าจะเป็นโรงแป้งนะครับส่วนมากก็จะโรงแป้งแหละครับ ไม่มีงานจริงๆก็ค่อยเข้าบ้าน นะครับก็เช็คสำรวจ ดูเอา นะครับ ตรวจตาของใครของมัน อันใดเสียหายมาอันใดเขาสิแจ้งสิซ่อมเพิ่นก็จังหวะนี้แหละครับก็คือเขาแจ้งเพิ่นไว้นะครับบอกไว้เดี๋ยวจะมีเพิ่นก็จะเอาสางเข้ามา มาเฮ็ดนะครับ โอ้ยฮ้อน ข้างๆกันก็จะเป็นคู่สกุลนะครับเนี่ยอย่างว่าที่เห็นถังแดงๆนะครับก็จะเป็นคู่สกุล จอดก้อนหมู่แล้วครับเสียหนูไปทางไหนเนาะ ล้างรถดิบัดนี้ ฮ้อนแต่เนาะ โอ้ยว่าเป็นลมเด้อนะ ใครอยู่กินข้าวแล้ว งางอ้อมรถอยู่นี่แหละ วนหาหม่องสิลงอยู่นะ ฮ้อนบ่ครับ เดี๋ยวเราเช็คน้ำก่อน แนวที่ล้างรถน้ำบ่ไหลเอาไว้เด้ เพราะว่าบ่ไหลเถอะเพื่อเพิ่นใส่บาดาล ไหลไหม โอ้โหแจ๋ว มาแล้วครับไหลอยู่นะครับ ไหลอยู่ไหลอยู่พี่น้อง ซ้ำนี่แหละ น้ำบาดาลเดี๋ยวผมต้อง ไปปั๊มน้ำขึ้นอีกว่า ผมนี่เป็นอหย่างที่แบบ เอ่อหยุดก้อนหมู่ตลอด <laughs> มือเดียวเพิ่นนี่หายเพิ่น <laughs> เพิ่นนี่ไล่ผมออก นี่แหละครับบริษัทก็ อยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ขออนุญาตล้างรถก่อนครับก็นำมาบอกว่า เขาบริษัทแล้วเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดว่าท่านได้เข้ากับเขาซะเด้อล้างรถล้างลานะครับ เข้าบ้านกินฮอดลูกฮอดเมียบ่นะครับ <laughs> ไปอีกแล้วครับครูสกุลนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำคลิปลงไปเรื่อยๆแหละครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ